มาฟังวิสัยทัศน์ของ CEO ปตท.คนที่ 11 กันค่ะ ดร.คงกระพันธ์ อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พร้อมขับเคลื่อนปตท.ด้วยวิสัยทัศน์ ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนและสมดุล ดร.คงกระพันธ์ อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยแนวคิดการบริหารธุรกิจแบบยั่งยืนในทุกมิติ การลงทุนต้องเกิดประโยชน์ทั้งองค์กรและประเทศ สร้างความเชื่อมั่นให้ทุกภาคส่วน และบุคลากรเป็นสิ่งสำคัญมาก ต้องสร้างพลังให้เกิดความร่วมมือ พาองค์กรก้าวผ่านทุกความท้าทาย
ปตท.จะต้องสร้างความแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และปตท.จะต้องเติบโตในระดับโลกนะครับ โดยที่ทั้งสองเรื่องนี้ จะต้องเอาแนวคิดเรื่องความยั่งยืนมาใช้นะครับ คือจะต้อง มีการสร้างความสมดุลนะครับ ระหว่างเศรษฐกิจ หมายความว่าก็ต้องมีกำไรสังคมก็คือต้องให้สังคมแข็งแรงไปด้วย แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เราต้องดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดี การทำธุรกิจนะครับ เราก็ต้องเอาแนวคิดเรื่องความยั่งยืนมาใช้ ธุรกิจก็ต้องสร้างกำไร แต่กำไรต้องเหมาะสมและยั่งยืนนะครับ ไม่มองกำไรระยะสั้น นะครับ และธุรกิจเหล่านี้ ก็ต้องเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย ช่วยสังคม ช่วย SME นะครับ แล้วก็ช่วยเศรษฐกิจภาครวมของประเทศ ให้เจริญเติบโตให้แข็งแรงด้วย การลงทุนของปตท.เนี่ยก็ต้องดูความเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกให้ดี โลกในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้าง dynamic มันมีทั้งเรื่อง geopolitics นะฮะ เรื่องสภาวะเศรษฐกิจ demand supply mega trend ต่างๆของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมัน dynamic มากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคล่องตัวนะฮะ ต้องมี agility นะครับ อะไรที่ดีๆ เราก็ต้องไม่ช้านะครับ ต้องตัดสินใจได้ต้องลงทุน แต่อะไรที่เมื่อก่อนอาจจะดีนะครับ หรือธุรกิจที่อาจจะไม่ perform เราก็ต้องมีความกล้านะฮะที่จะออกจากมันนะครับ ลดการลงทุนโดยชาญฉลาดนะครับ แล้วก็รวดเร็ว
CEO ปตท.คนที่ 11 ก็ย้ำว่าต้องทำให้ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนค่ะ